สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์เด็กๆ ได้เรียนรู้อาชีพแต่ละอาชีพไปแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับอาชีพเหมือนกัน แต่เป็นการแต่งกายของแต่ละอาชีพนั่นเองเด็กๆ อยากรู้หรือยังว่าแต่ละอาชีพเขามีการแต่งกายอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ การแต่งกายแต่ละอาชีพ อาชีพทหาร อาชีพตำรวจ อาชีพคุณครู อาชีพคุณหมอ อาชีพคุณพยาบาล อาชีพแม่ค้า อาชีพชาวนา และเชฟหรือพ่อครัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้เด็กๆ ได้ดูการแต่งกายของแต่ละอาชีพไปแล้วใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ จะมีอาชีพที่เด็กๆ สนใจบ้างไหมนะ อ๋อ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนะว่าเด็กๆ ก็มีอาชีพเหมือนกัน เอ๊ะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอาชีพอะไร ถ้าอยากรู้มาฟังกัน อาชีพของเด็กๆ ก็คืออาชีพนักเรียนนั่นเอง เด็กๆ อย่าลืมนะทำหน้าที่ของอาชีพตัวเองให้ดีๆ ให้ดีๆ ล่ะ อย่าลืมตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ คะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะขอตัวไปประกอบอาชีพของตัวเองเหมือนกัน ถ้าเด็กอยากรู้ว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้เด็กได้ดูอีก เด็กๆ มารอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ